สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดคมใบนี้สูตรคำนวณเด่นเหนือใต้แบบสี่ตัว งวดที่ผ่านมามาสามตัวนะครับ สองศูนย์ไปบนส่วนเลขห้านี้ลงไปล่างนะครับ หวยออกสองศูนย์เก้าห้าหนึ่ง งวดใหม่ของอาจารย์ใบนี้ทุกท่าน คำนวณได้สามหกเจ็ดศูนย์ ทางโดยเลขของอาจารย์ก็จะประมาณนี้นะครับแปดงวดหลังสุดหลุดไปหนึ่ง เด่นเหนือใต้ สูตรแบบสี่ตัวทุกท่าน มาด้วยกันก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่ง ใบนี้เด่นเหนือใต้สูตรแบบสามตัว งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรนี้ของอาจารย์หลุดไปนะครับ คำนวณได้สามหกเจ็ดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับ อาจารย์คำนวณได้ หกเก้าศูนย์นะครับหกเก้าศูนย์ ชอบสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับพิจารณาดูได้เพิ่มเติมครับ ใบนี้ สูตรแบบสามตัว ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดคมครับใบนี้เลขติดบนทุกท่าน เลขเด่นแบบสี่ตัวงวดก่อนก็เข้านะครับมีเลขสองเข้าร้อย ก่อนหน้าก็มีสามเข้าหน่วยถัดไปอีกงวดที่มาสองตัวเลยนะครับงวดที่ออกแปดสี่สาม สำหรับงวดใหม่ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดิม ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดล่าง งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปนะครับอาจารย์คำนวณไม่มีห้าหนึ่งทุกท่าน เข้าติดกันมาสี่งวดมาหลุดงวดล่าสุดนะครับ มาดูงวดใหม่กันทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แนวทางเลขติดล่างของแอดคม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางร้อยสิบหน่วยนะครับแบบห้าตัว งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ สูตรหลักร้อยของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่านมีสอง หลักสิบก็เข้านะครับมีศูนย์ ส่วนหลักหน่วยของอาจารย์หลุดนะครับไม่มีเลขเก้า สำหรับงวดใหม่ครับ หลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด หลักสิบได้ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ แล้วก็หลักหน่วยได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ดทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอ แล้วก็มัดรวมดึงชุดเด่นเอาทีหลัง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้เลขเด่นแบบสามตัวของแอดบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลขห้านะครับลงไปล่าง หวยออกสองศูนย์เก้าห้าหนึ่ง หกงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับบางงวดก็มาสองตัว สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้สาม สี่ ห้านะครับสาม สี่ ห้า เด่นเหนือใต้เลขเด่นแบบสามตัว วันที่ก็ด้านล่างนะครับสิบเจ็ดทับหนึ่งเพื่อใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ เป็นเพียงสูตรคำนวณถูกทัน ต่อมาก็จะเป็นสูตรสอนบนนะครับสองสูตร ก็จะมีสูตรสองกับสูตรสี่ งวดที่ผ่านมาสูตรสองของอาจารย์มีเลขเก้าเข้าหลักหน่วย ส่วนสูตรสี่ของอาจารย์เข้าสองตัวนะครับมีศูนย์กับเก้าเข้าสิบกับหน่วยทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านบนนะครับสูตรสอง ของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แล้วก็สูตรสี่ของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เก้าทุกท่านศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เก้า แนวทางของแอดบ้านนี้มีรัก ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณสองตัวเหนือใต้ตรงๆนะครับ สูตรแอดคุณยาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แนวทางของอาจารย์ที่ทำได้ก็ตามนี้เลยทุกท่าน ใครชอบสูตรนี้ ก็แคปหน้าจอไปนะครับขยายใหญ่ ดึงชุดเด่นเพิ่มเติมได้ทีหลัง ต่อมาจะเป็นแนวทางของเจ๊ไลไลพัทยานะครับเจ๊ไลไลมี สูตรคำนวณหลักร้อยแล้วก็คู่สลับบนมาให้เป็นแนวทาง สูตรคำนวณหลักร้อยเจ๊ไลไลพัทยาคำนวณได้หกห้าศูนย์นะครับหกห้าศูนย์ แล้วก็คู่สลับ ของเจ๊ไลไลพัทยาได้สี่กับห้าทุกท่าน ชมก็แคปหน้าจอเอานะครับ ดูว่าชอบ สี่กับห้าตำแหน่งไหนคู่ทางคู่หน้าคู่ท้าย ส่วนด้านล่างนะครับอาจารย์บอกว่าเสริมทับบนทุกท่าน เลขเด่นที่ให้มาสี่ตัวก็จะมีห้า เจ็ด หกแล้วก็แปดนะครับ ห้า เจ็ด หก แปดทุกท่าน เพิ่มเติมใบนี้ลงงวดแรกลองดูค่ะ จัดไปครับถ้าชอบ สิบเจ็ดทับหนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยบนของแอดยืนบุญเลิศนะครับหรือว่าแอดยืนใบเขียว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์หลุดไปนะครับไม่มีสอง มีเก้าหลุดไปหลักหน่วยเลยทุกท่านทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบเจ็ดมกราคมหกแปดครับอาจารย์คำนวณได้สามสี่ห้าเจ็ดนะครับสามสี่ห้าเจ็ด แนวทางหลักร้อยของแอดยืนใบเขียว ต่อมาก็จะเป็น หลักร้อยเด่นตัวเดียวนะครับอาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ดนะครับอาจารย์ชอบเลขเจ็ดทุกท่าน ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวทางเหนือนะครับชุดเต็มอาจารย์มัดได้ตามนี้ ต่อมาก็ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวของอาจารย์ทำได้หกชุดนะครับ ได้เจ็ดสี่สอง ศูนย์ขออภัยเจ็ดสี่สอง เจ็ดศูนย์หก เจ็ดสองสอง เจ็ดสองแปด เจ็ดหกแปดแล้วก็เจ็ดสี่หกนะครับ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาก็จะเป็นชุดสามตัวนะครับ ใบนี้ อาจารย์บอกว่าถ้าเจ็ดมาหลักร้อยนะครับเลขชุดที่อาจารย์ทำได้ก็ตามนั้นเลย อันนี้นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับเผื่อมีคนเอาไปต่อยอดได้ทุกท่านถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเบิ้ลหามทุกท่าน ต่อมาก็ ชุดเต็มบนนะครับของแอดหนุ่มขอนแก่น งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับไม่มีศูนย์เก้า แนวทางของอาจารย์ หลุดไปล่างนะครับมีห้าหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ใบนี้เลยนะครับ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกแปด ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ แนวทางของแอดหนุ่มขอนแก่น ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดพนัชกรนะครับแอดนอหนูรู้เรื่อง ใบนี้เป็นข้อมูลชุดสามตัวแล้วก็สองตัวงวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์เข้านะครับห้าหนึ่งตรงๆทุกท่านห้าหนึ่ง ส่วนชุดสามตัวนี้ ผิดไปตัวเดียวนะครับใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นสองศูนย์หกนะครับ ชุดนี้ทุกท่านหวยออกสองศูนย์เก้า สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวาเลยนะครับสิบเจ็ดทับหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน จัดไปครับ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกแปดวันที่อยู่ด้านบนสุด ชุดเต็มสามตัวที่คำนวณได้ ก็ แปดชุดนะครับแปดชุด ส่วน ชุดล่างมี สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 เจ็ด แล้วก็ศูนย์ เจ็ดครับ แนวทางของแอดพนัชกรหรือว่าแอดนอนหนูรู้เรื่อง ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขตารางของแอด ออฟนะครับเลขกระสอบเงินกระสอบทองฝังเพชร งวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางขวาครับ เลขในตารางของอาจารย์มีหนึ่งมีเก้ามีศูนย์ ตัวเด่นได้หนึ่งตัวรองได้เก้า ส่วนเลขชุดมีศูนย์เก้าไปบนตรงๆเรามาดูงวดใหม่กันทุกท่านใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตามนี้นะครับ วันที่อยู่ด้านบนสุดเลขในตารางของอาจารย์ด้านบนได้สี่ครับ ตรงกลางได้ห้าหกเก้าข้างล่างได้สอง ตัวเด่นของอาจารย์ได้หกตัวรองได้เก้า แล้วก็สองตัวของอาจารย์มีหกเก้าหกห้าหกสองเก้าห้าเก้าสองแล้วก็ห้าสองตามลำดับ โชคดีมีโชคทุกๆท่านนะครับ ในทางของแอดออฟ ต่อมาก็เก็บตกนิตยสารครับประชานิยม งวดที่ผ่านมาใบด้านบนฝั่งทางซ้ายเลขเด่นมีสองกับเก้านะครับ ส่วนเลขชุดที่ติดเก้าไม่มีเก้าศูนย์ใกล้เคียงที่สุดก็จะเป็นเก้าหนึ่ง งวดใหม่ใบนี้ทุกท่าน เลขเด่นของอาจารย์ได้ศูนย์ห้าแปดเก้า เลขชุดก็อยู่ด้านล่างนะครับที่เดิม สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแนวทางประชานิยม ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ